ผู้ใหญ่มอบให้พายุในวันสงกรานต์ เผยสิ่งที่ทำพายุร้องไห้หลังได้เงินสงกรานต์จากผู้ใหญ่ โดยทางด้าน ติ๊กต็อก ที่ชื่อ แอดโพลีพลัส จัดให้ได้ออกมาเผยคลิปความน่ารัก น้องสายฟ้าน้องพายุ น้องแอบิเกล ลูกๆสุดน่ารักของคุณแม่ชมพู่ ที่ได้พาเด็กๆเข้าไปไหว้รดน้ำดำหัวขอพรจากบอสนิทอรพันธ์แห่งโพลีพลัส ซึ่งพายุได้เข้าไปไหว้นำพวงมาลัย จากนั้นบอสนิทก็ได้มอบซองเงินให้เด็กๆ ซึ่งพายุนั้นดีใจมากที่ตนเองได้เงิน แต่จู่ๆก็ยืนร้องไห้ เนื่องจากนั้นหวานเจี๊ยบ ผู้จัดการของชมพู่ก็แกล้งบอกหลานบอกว่า จะเอาเงินที่พายุได้ไปซื้อกระเป๋า ทำเอาชมพู่นั้นอดขำไม่ไหว แล้วได้บอกลูกชายว่าป้าหวานล้อเล่น ทำเอาขำหนักมาก